เจ็ดโมงเช้าเข้าสวนอีกแล้วจ้ามื้อนี้ทุกคนพี่น้องจ๋าเบิ่ง อ่อนซ้อน อาทิตย์นี้แฮ่งสุกหลายคักกว่าอาทิตย์ที่แล้วอีกจ้า
เนี่ยเนี่ยเก็บไปซื้อนี่สักไว้นี่ เก็บไปไล่ไปจูมันมีหื้นเดี๋ยวเขาข้าวมันมันจับ
โอ้สุกเต็มเลย
เดี๋ยวเก็บมันได้เก็บมันต้องเก็บ เก็บที่นี่ทำไม เออเก็บไปใส่ถุงมือ
เยอะมาก
ขนาดใส่ถุงมือมันยัง ดำเลย
เอาเป็นพวงอะ ไม่ยอมใช้
นี่คืออะไร เหมือนอย่างนี้ไปเกียกเลยนะผมจะออก ไกลมาก่อน ยังไม่มาต้องไปเข็นของไปเอาของกลับมา ที่ไปเก็บให้ไล่จะมีต้นเก็บอยู่ มันเหมือนกันได้ ไอ้ตรงนี้ขาดอยู่ไปทิ้งกันนั้น มันเป็นเนี่ยมันได้เงินในเราเงินเพราะกันเนี่ยเราต้องเก็บทิ้ง เพราะว่าเขาไม่เอา ก็เก็บไปเงินมันขาดบุญ ไปขายคนนั่นเขาจะไหน แต่มันได้เสียอะไรเนี่ยแต่กินได้ไม่ไม่ถึง ของเป็นผันมันอือ พัน ต้องเลี้ยงฝา แต่เป็นติดตีก็เพื่อคือนี้
อยู่ต้นเดียวนี่ก็ได้เยอะแล้วเนี่ยหันหน้าหันหลังอยู่
ต้นเลยต้นนู้นก็เลื้อนเลย นั่นก็ต้องเก็บมันหมดเนี่ย พอมันตกเกินมันหอมมันจะแตกมัน มันเกิดจาก อะไร เราไปเยอะถ้า มันไม่เสียดีเลยนะ มันจะไปกินคนเดียวนะ
แล้วอยู่นู่นนี่พี่มินเก็บกับใคร
คนเดียว
โอ้แล้วจะเก็บทันเหรอ
จะต้องมืดได้นะคะตรงตรงไหนก็ได้ พูดเขาก็เขาก็ปลูก
อืม
ให้ก็จ้างลงไปเก็บก็ไปเก็บมาหลายงวดเลยเขาว่าอย่างนี้ เหมือนถึงจะลงมือเก็บ มาทันที่จับ ก็เขา การปลูกก็เก็บกันเอง ก็เขาจะส่งนี้
ต้นไหนก็น่าเอาใช่ไหม หันหน้าหันหลัง
โยกหันซ้ายหันขวาแล้ว
เลือกไปถูกไอ้สีแดงเก็บได้หมด
เมื่ออาชีพเพิ่นเก็บเพิ่นยืนเก็บอยู่สองต้น อันนี้หันไปหันมาหันไปหันมาเพิ่นตื่นเต้นนะมันหลายแฮงเนาะ
นั่นน่ะ นั่นแหละต้นนั้นน่ะ ต้นไกลไม่ใช่ละ
เขาเก็บไม่ได้แค่ไปกระทะที่ไม่เลือกใครเป็นไรมันเลยหาเรื่อง
มันเต็มไปหมดเลยมันก็เลยตื่นเต้นใช่ไหม เก็บให้ได้ขั้วดิพี่นัทเก็บให้ได้ขั้วนะ
อ๋อมันดุก่อน ไอ้เงี้ย
เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาหันหน้าหันหลัง
วนกลับไปวนกลับมา
อือฮึ พอเห็นมันเยอะแล้วมันตื่นเต้นใช่ไหม
เครื่องเสียงลมเด้อพี่น้อง ลมดีเติบอยู่จ้ะ
เรื่องเราก็ปูก็เก็บกันอยู่ ปลูกปลูกหลายแปลงสองสามแปลงเนี่ย
ถ้าถ้าเราปลูกเราจะปลูกสองแถวหรือว่าไง
ปลูกต้นเดียวพอ ต้นเดียวก็ดกขนาดนี้เก็บมันไม่ถูก
เพาะต้นแล้ว ลุมละต้นละต้นนะ
จะปลูกต้นเดียวพอนะ เก็บไม่ถูกใช่ไหม
หลุมเพาะ บอกกับบะ ละต้นละต้นนะ นี่ก็สองต้นนะ ใจเพื่อลุมละสองต้นเพื่อมันจะกิน ไม่เคยสร้างมาสักหน่อยหน่อย ไม่ ที่มันจะคิดกัน มันจะคิด โตกว่าที่ฉันเนี่ย ไม่ไล่มันตาย
พอแล้ว
พอแล้ว เยอะเลย
ไม่เยอะแล้วมีเขากินหลงก็หรอก
พี่มิตรบอกว่า จะพาออกไปเก็บที่ไร่มันค่อยเยอะวะสัน แค่ที่นี่เก็บสองแถว ยังเก็บไม่ครบเลย เก็บแค่แถวแรกครึ่งแถว แล้วก็เลยไปแถวสองเฉย ตื่นเต้น ตื่นเต้นมันหลายหลาย
และนี่ก็คือผลผลิตเก็บแป๊บเดียวสองแถวสองประมาณสองกิโลจ้ะ